สถาบันชื่อดังแห่งหนึ่งย่านจตุจักร จัดงาน Open House เปิดบ้านมหาลัย ต้น นักศึกษาปีสองซึ่งดูแลและจัดเตรียมงาน อยู่ๆก็มีรุ่นน้องคนหนึ่งที่เพิ่งจบม.ปลายมาสมัครเรียน ต้นบังเอิญเจอตอนพักเที่ยงพอดี น้องเขามาถามทางไปห้องจำหน่ายใบสมัคร เธอชื่อยายไหม ลักษณะของน้องคือ ขาว หมวย สวย น่ารัก สเปคเลย ต้นก็เลยใช้โอกาสนี้ขอเบอร์ซะเลย หลังจากนั้นต้นก็โทรไปจีบ จีบได้สักพัก จนสุดท้ายก็ได้คบกันเป็นแฟน ซึ่งก็ไปกันได้ดีทีเดียว คบกันประมาณสองเดือน ช่วงนั้นพวกเรากลับบ้านดึกกันทุกวันเลย จนมีอยู่วันหนึ่ง ยายไหมก็ชวนต้นไปนอนที่บ้านตอนกลางคืน ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน หมู่บ้านของน้อง เป็นหมู่บ้านใหญ่ เป็นถนนเล็กๆสองเลน ข้างทางเป็นทุ่งหญ้า ทุ่งนา และต้นไม้ ตอนกลางคืน เงียบ และก็น่ากลัวสุดๆ พอไปถึงบ้านยายไหม ต้นก็ต้องรอให้พ่อแม่น้องเขาหลับก่อน ถึงจะค่อยปีนรั้วเข้าไปได้ โดยยายไหมจะเปิดประตูดูต้นทางให้ นอนคืนแรกก็ปกติดี ไม่มีอะไร แล้วพอใกล้เช้า ต้นก็ต้องรีบออกมา จากนั้นต้นก็มาค้างที่บ้านยายไหมบ่อยๆ มาเวลาเดิมตลอด บางคืนพ่อแม่น้องเขานอนดึก ต้นก็ต้องนั่งรอที่สวนสาธารณะของหมู่บ้านคนเดียว และในสวนนี้มีศาลตายายและศาลพระภูมิตั้งอยู่ กลิ่นธูปโชย อากาศเย็นๆ วังเวงมาก มีอยู่คืนหนึ่งที่ต้นมาค้างบ้านยายไหม คืนนั้นต้นหลับอยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงเด็กๆ มาหัวเราะข้างๆหู เป็นเสียงเด็กชายและหญิง ต้นรู้สึกหนักตัว ขยับก็ไม่ได้ หายใจลำบากอึดอัดมากๆ จะหันไปเรียกยายไหมก็ไม่มีเสียง ต้นเลยสวดมนต์ในใจ อธิษฐานว่าตอนเช้าจะทำบุญกรวดน้ำไปให้ อย่ามารบกวนกัน กว่าจะขยับตัวได้ เหงื่อนี่ท่วมเลย พอก่อนเช้าตื่นมาต้นต้องกลับแล้วเลยถามยายไหมว่า ที่บ้านมีของอะไร หรือเลี้ยงกุมารหรือเปล่า ยายไหม ก็บอกว่าไม่มีต้นคิดไปเองหรือไม่ก็ฝันไป คืนถัดมา ต้นก็ยังไม่เข็ด ยังคงไปหาน้องเขาเวลาเดิมอีก แต่คืนนี้ตอนนอนได้ยินเสียงเหมือนอะไร ก๊อกก๊อก แก๊กแก๊ก ดังมาจากตู้เสื้อผ้า ที่ปลายเตียง เสียงดังมาก อย่างกับมีคนเขย่า จากข้างในตู้เลย ต้นก็ลุกขึ้นมา แต่กลับเห็น ยายไหม นั่งกอดเข่าร้องไห้ตัวสั่นอยู่ที่พื้นหน้าตู้เสื้อผ้า พอยายไหมเห็นต้น ก็เข้ามากอดแล้วเสียงมันก็ยังดังอยู่อย่างนั้น สามถึงสี่ นาทีได้จนเสียงหยุด ต้นลุกไปเปิดไฟเปิดตู้เสื้อผ้าดู แต่ก็ไม่มีอะไร แต่ยายไหมยังนั่งร้องไห้ตัวสั่น ต้นเลยพยายามเค้นว่าที่นี่มันมีอะไรกันแน่ จนสุดท้ายก็ได้คำตอบ ยายไหมเล่าว่า เคยท้องกับแฟนคนก่อน เป็นท้องแฝด และก็ตัดสินใจ ทำแท้งด้วยตัวเองที่นี่ แล้วก็กลัวคนรู้ไม่กล้าเอาซากเด็กไปทิ้งเลยเก็บซากไว้ในตู้เสื้อผ้า ผ่านไปหลายเดือนถึงค่อยเอาไปทิ้ง แล้วหลังจากนั้นมา น้องเขาก็เจอมาตลอดเลย ทั้งเสียงทั้งเงา แทบไม่เว้นคืน เลยอยากให้ต้นมานอนด้วยบ่อยๆ พอต้นได้ยินแค่นั้นแหละถึงกับขนลุกเลยเพราะตู้เสื้อผ้านี้ ต้นก็เคยเข้าไปแอบพ่อแม่ยายไหมอยู่หลายครั้งและจำได้ว่าบรรยากาศในตู้ มันรู้สึกเหมือน มีคนจ้องตาอยู่ตลอดเวลาอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ยายไหมบอกอีกว่าแฟนเก่าเป็นคนอิสลาม เลยไม่เคยได้ทำบุญให้เด็กเลย พอช่วงประมาณตีสี่ ต้นปีนรั้วออกมาจะกลับบ้าน แต่สิ่งที่แปลกวันนี้คือ พอต้นเดินผ่านบ้านที่มีหมา หมาจะหอนเสียงโหยหวน และหอนไล่หลังกันหมด ต้นเดินมาจนถึงกลางหมู่บ้าน เสียงหมาที่หอนประสานเสียงกันเลย ตอนนั้นต้นไม่กล้ามองกลับไปข้างหลังจริงๆ กลัวว่าจะมีอะไรตามมาด้วย ต้นเดินตัวเกร็งไปจนถึงถนนใหญ่ รีบโบกแท็กซี่กลับทันที วันรุ่งขึ้นต้นรีบไปทำบุญกรวดน้ำให้เลย